ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับเกม Ark Survival นะ ผมจะมาทำมอดแจกเช่นเคยครับ ห่างหายกันไปนาน เพราะว่ามันไม่มีมอดใหม่มา ผมเลยเงียบไปสักพักนะ โอเค ก่อนอื่นเลย เพราะว่าทุกคนมีปัญหาแบบว่าซื้อของไม่ได้มันล็อกใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะแก้ได้100เลย แต่ของผมแก้ได้นะ ให้เรากดมาที่ Play Store ครับ 3 ขีดซ้ายมือบนนะ แล้วก็กดเข้ามาที่ Play อะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยเห็นไหมตรงที่ผมกดค้างไว้นะครับ ให้เรากดติ๊กไว้เลย แล้วก็กดมาที่รูปฟันเฟืองครับ ขวามือบน แรกๆมันจะไม่ปิดแบบนี้นะ ให้เรามากดปิด โอเค แค่นี้ครับ ทีนี้ก็เราก็มาทำเลย ทำมอดอะสิ่งที่จะทำก็ตัวนี้แอป Lucky God Mode ตัวนี้แอปโคลน แอปโคลนคือแอปทำมอดนะ ตัวนี้ตัวเกมหลัก ตัวเกมจาก Play Store ก็ ES ไฟล์ อย่าลืมโหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลย เนี่ย ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ โอเค มาทำกันเลย ขั้นแรกเลยเข้าไปที่แอปโคลน ตัวนี้ไม่ใช่ มาที่แอปโคลนครับ แล้วก็กดมาที่เกม Ark ตัวนี้ กดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ ผมจะใส่แบบนี้นะ โอเค เทค ให้เรากดติ๊กไป เห็นไหมครับ ติ๊กขวามือใต้รูปฟันเฟือง กดไปเลยครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น 2.0.10 นะครับ โอเค ตัวนี้มันต้องรอนะครับ ผมจะไม่ตัดเลย ยาวช่างมัน โอเคส่วนคนที่ทำไม่ได้ก็ให้ดูดีๆนะครับ เพราะว่ามีหลายคนมากที่ว่าทำไม่ได้ ส่วนไฟล์อย่าลืมแตกไฟล์นะครับ ไฟล์แฮกอ่ะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป มันต้องได้แตกไฟล์นะครับ ส่วนใครแตกไฟล์ไม่เป็นก็ทักผมมาได้ เดี๋ยวผมบอกวิธีเพิ่ม แล้วก็ใกล้เสร็จแล้ว
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow.
โอ้นานมากเลย อย่าให้จอมันดับนะครับ ผมแนะนำเลย อย่าให้จอมันดับ
Just do what you do.
เพราะว่าอะไรไม่รู้ เพราะว่าแต่ว่าถ้ามันดับแล้วบางทีมันก็ไม่ติดอ่ะ เราแบบว่าส่ง แบบว่าอัดไฟล์เข้าไปแล้วมันไม่ติด ส่วนวิธีขั้นตอนทำ God Mode นะให้ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวว่าไฟล์หายอีก โอ้โห นานมากเลย ก่อนทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป โอเค แค่นี้ครับที่ขอ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลย โอเคครับ ก็กด install ไปเลยครับ กดติดตั้งครับผม
All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch.
อย่าให้จอดับนะครับ แนะนำเลย อย่าให้จอดับ
Insane not to let go.
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ทำงาน
Go on, just do what you do.
โอเคครับ ก็อย่าเพิ่งไปเปิดอะไรมัน ให้เรามาที่ EX ไฟล์ครับ แล้วก็กดเข้าไป Android ครับผม OBB ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นดูชื่อนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังจะเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าของจาก Play Store มันจะเป็น Ark นะครับ ตัวนี้อย่าไปสนใจมัน เอาตัวข้างหลังครับ ให้เราเพิ่มตัว M นะครับ โอเค เพิ่มตัว M นะครับ ทำให้เป็นให้ทำตามผม เพิ่มตัว M แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็กลับมาที่แอป Lucky ครับ ทำก้อนโหมดเลย เห็นไหมครับ เรามาที่ไอที่เราเปลี่ยนชื่อเห็นไหม Ark ที่2อ่ะ โอเค Modtech อ่ะ มาที่เมนูแพท แล้วก็สร้างไฟล์ APK ตัวที่4ครับ APK สร้างใหม่เพื่อจำลองการซื้อครับ แล้วก็กดติ๊กข้างบนด้วย กดสร้างแอปนี้เลย รอครับผม โอเค อย่าลืมครับ ย้ำอีกครั้ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม มันใกล้แล้ว1,000อีกครึ่งทางครับผม อยากได้1,000 ซับครับ ส่วนใครที่เล่นเกม Last Day Loot Survival ก็ อย่าลืมมาเล่นกับผมได้นะ โอเค เสร็จแล้วก็กดไปที่ไฟล์ ตัวที่2 ถอนและติดตั้ง แล้วก็กดใช่ครับ ตกลงครับ กดติดตั้งไปเลย โอ้โห เสียงดังมาก ขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าอยู่ที่ทำงาน โอ้โห นานมากเลย รอครับผม ใจเย็น อย่าเพิ่งใจร้อน โอเค อย่าเพิ่งไปเปิดนะครับ กดเสร็จสิ้นไปก่อน แล้วก็ กลับมาที่ EX ไฟล์ เดี๋ยว ทำตามเดิมนะครับ ให้เรากดมา แล้วก็ Android OBB ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวแรกอย่าไปเลือกฮะ โอเค ให้เรากดมาที่นี่ แล้วก็ ลบตัว M ทิ้งนะครับ แล้วก็กด ตกลง ลบตัว M นะครับ อย่าไปลบ เพิ่ม ใครทำไม่เป็นก็ ทำตามผมเลย อย่าทำนอกคลิปนะครับ เดี๋ยวไฟล์จะหาย โอเค ให้เรากลับมาที่ แอปโคลนครับ โอ้พูดติดๆครับ มาที่ตัวที่2ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่2กดมาที่3จุดเห็นไหม3จุดแนวตั้งอ่ะ กดเข้าไปครับ แล้วก็ Import App Data นะครับ ตัวนี้นะ ตัวที่ผมกดค้างไว้เนี่ย เห็นไหม กดเข้าไปครับ เมื่อเราใช้ Google Download มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ ให้กดเข้าไป ตัวนี้จะเป็นไฟล์แฮกนะครับ ตัวนี้ต้องได้แตกไฟล์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ โอเค แต่ว่าผม แตกไปแล้ว โอเคครับ ผมจะมาทำให้ดู ให้เรากดไปที่ไฟล์เลย เห็นไหมครับ มันจะเด้งขึ้นแบบนี้ ถ้ามันโหลดแบบนี้แสดงว่าติดนะครับ เห็นไหมครับ มันโหลด 17 เมกครับ ไฟล์นี้ อนุญาตครับ <coughs> ตัวนี้มันใช้กับแอปจำลองไม่ได้นะครับ เพราะว่าใช้แล้ว God Mode มันจะเด้ง เข้าใจนะครับ ถ้าจะใช้แอป GG ก็ ต้องแยกอะ God Mode มันก็ส่วน God Mode แบบนี้ โอเค รอแป๊บนึง ตัวนี้มันจะเชื่อมอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นมอด เดี๋ยว ผมขอปรับกราฟิกก่อน low แล้วนี่ low แล้วนี่ ปรับ low อีก โอเคครับ กดไป เห็นไหมครับ มันจะมี 15 KB อยู่นี่นะ โอเค ให้เรากด Player ไปเลย โอเคครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อยากได้ของดีต้องรอครับผม บอกเลยครับ เวอร์ชันนี้สวยมากครับ เป็นกิฟฟงกิฟฟินนี่ อย่าบอกใครเลย อย่างสวย แต่ว่า ต้องใช้ เครื่องแรงหน่อยนะ เพราะว่าเครื่องผม แรม 4 เอง มันไม่แรงอะ ต้องได้ปรับโลเลย ภาพมัวมาก ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เฮ้ย กดรอนะครับ เพราะว่าเครื่องผมไม่แรงไง มันจะเด้งออก กดรอได้ กระตุกเลย เอ้ย กระตุกสิหาย เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นไททันนะครับ แล้วก็นี่ก็ไททันกระดูก ส่วน ก๊อตมงก๊อตหมูนี่ ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เห็นไหมครับ มันจะซื้อได้ ตัวนี้ตัวเพิ่มวิวให้กดบันทึกการซื้อนะครับ กดไป มาซื้อ Ember นะครับ กดบันทึกการซื้อ เห็นไหมครับ ซื้อได้ โอเค ส่วน God Mode ก็ไม่มีปัญหาอะไร เลื่อนมาดู เห็นไหมครับ เรามาดูสัตว์กันว่ามีอะไรบ้าง แหลกมากเลยครับเนี่ยตอนนี้ เห็นไหมครับ เก็บฟินสียังสวย เก็บฟิน แล้วก็ถัดไป2ตัว แล้วก็น้องหมา สวยครับ นี่ นกยักษ์ครับ โครงกระดูกเห็นไหมครับ นกยักษ์โครงกระดูก มีจระเข้ ก็นกน้ำ นกเป็ดน้ำ แล้วก็ตะขาบ เห็นไหมครับ แล้วก็ ขาดแค่งูนะ งูไม่มีอ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ้ย ลืม มี เห็นไหมครับ ทีเล็ก โครงกระดูก <laughs> ทีเล็กโครงกระดูก เองมาจากไหน โอเคครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เพราะว่า มาถึงครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็พัน ไม่ใช่พันที่500 ซับ ขาดอีก500ครับผม โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ